รมอุตุนิยมวิทยาดำเนินงานให้บริการข้อมูลและข่าวสารอุตุนิยมวิทยาเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยการตรวจเฝ้าระวังติดตามรายงานสภาวะอากาศและปรากฏการธรรมชาติพยากรณ์อากาศและเตือนภัยที่เกิดจากธรรมชาติโดยให้บริการข้อมูลสำคัญสำคัญสองประเภท คือลักษณะอากาศในช่วงเวลาปัจจุบันหรือสภาวะอากาศเว a t h อรและลักษณะอากาศที่ครอบคลุมระยะเวลายาวหรือภูมิอากาศ c l i m a t e ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีพของประชาชนและการปฏิบัติงานของกลุ่มอาชีพต่างๆการพยากรณ์อากาศและเตือนภัยที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ w e t t h r r o r r e c a s t จะช่วยให้ผู้ทราบข่าว สามารถเตรียมความพร้อมได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ยิ่งถ้าเกิดสภาวะอากาศรุนแรงเช่นอุทก,กภัยวาตาภัย หมอกหนาก็ยิ่งต้องติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยในการเฝ้าระวังและป้องกันภัยเป็นส่วนสำคัญในการช่วยลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินข้อมูลสภาวะอากาศมีความจำเป็นสำหรับหลายกิจกรรมอาทิการคมนาคมโดยเฉพาะความปลอดภัยในการบินและการเดินเรือ ซึ่งต้องใช้ข้อมูลสภาวะอากาศตลอดเวลาความแปรปรวนของสภาวะอากาศอาจหมายถึงการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินมหาศาลหรือแม้กระทั่งความสำคัญทางด้านการเกษตรเช่นการทำนาทำไร่ทำสวนปลูกป่าปศุสัตว์เพราะเลี้ยงสัตว์น้ำประมงชายฝั่ง ซึ่งส่วนใหญ่เปิดโล่งอยู่กลางแจ้งต่างก็เสี่ยงกับสภาวะอากาศที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพืชหรือ